ในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการติดดาวให้กับโฟลเดอร์ ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ มีวิธีการอย่างไรมาทำกันเลยนะครับ อันดับแรกให้นักเรียนเข้ามาที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่คำว่า Drive จากนั้นก็จะปรากฏ เมนู Drive ขึ้นมานะครับซึ่งจะมีคำว่าใหม่ Drive ของฉันขาเข้าล่าสุดติดดาวไว้ถังขยะนะฮะ ซึ่งนักเรียนบางคนพอเข้ามาตรงนี้จะไม่เห็นคำว่าใหม่นะครับ อาอาจจะเป็นแบบไดแบบเก่านะครับเราสามารถ กลับมาที่ไดใหม่ มันจะสามารถสลับไปสลับมานะครับเช่นถ้าออกจากไดใหม่ตรงนี้ นะฮะ มันก็จะสลับมาที่ไดแบบเก่า นะครับเดี๋ยวจะลองสลับมาที่ไดเก่าดูนะฮะก็จะเจอคำว่าสร้างแล้วก็จะมีลูกศร นะฮะถ้าเราจะไปไปไปไดแบบใหม่แล้วก็พาฉันไปที่ไดใหม่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ง่ายในการใช้งานนะฮะ แล้วก็คลิกตรงพาฉันไปที่ไดใหม่เลย ทีนี้ เวลาคุณครูได้แชร์โฟลเดอร์ให้นักเรียนนั้น ก็จะไปอยู่ที่เมนูขาเข้านะครับ ให้นักเรียนคลิกที่คำว่าขาเข้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอว่า มีใครที่แชร์งานร่วมกับเราบ้างนะครับตอนนี้เห็นโฟลเดอร์กล่องวิชาคุณครูอภิวัฒน์แล้วนะครับ นักเรียนก็คลิกตรงกล่องวิชาตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วคลิกข้างบนนะฮะตรงกล่องวิชาอีกครั้งหนึ่งแล้วมาที่คำว่าเพิ่มดาว นะฮะ คลิกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เวลาทำงานนักเรียนก็จะสลับไปสลับมาระหว่างไดรฟ์ของฉันซึ่งไดรฟ์ของฉันก็คือพื้นที่ทำงานของนักเรียน ในการอัปโหลดไฟล์ต่างๆขึ้นมา และเวลาจะส่งงานคุณครูนักเรียนก็มาที่ที่ติดดาวไว้นะฮะ นักเรียนก็จะเห็นกล่องวิชาของคุณครูแต่ละคน และนักเรียนก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปในกล่องนี้ส่งงานคุณครูได้นะครับนี่คือขั้นตอนการติดดาว